โอ้โหลุงเกือบล้มนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้ที่เหยียบโดนท่อนไม้ฮะ ตอนนี้นะครับทุกคน ฝนเนี่ยตกลงมาแรงมากเลยนะครับ ซึ่งลุงเนี่ย บังเอิญ เจอเด็กคนหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เนี่ยลุงไม่กล้าส่งเสียงเลย ตอนแรกก็คิดว่า เป็นเสียงของสัตว์นะครับ แต่ที่ไหนได้ มันเป็นเด็กนะครับ ไม่รู้ว่ามัน ทำไมเสียงถึงเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวลุงจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นนะครับ เพราะว่า ลุงไม่ได้เตรียมตัวมานะครับ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงเด็กเลย ตอนนี้ฝนเนี่ยกำลัง จะทยอยตกลงมา อย่างแรงเลยนะครับ เอ้ย ไปไหน เอ้ย เฮ้ย เรียกก็ได้ยินไหม หยุดก่อน อยู่ตรงนั้นแหละ ไอ้หนู เป็นใครเนี่ย ฮะ เองเป็นใคร อย่าเพิ่งเข้ามาใกล้ๆลุง ตามหาใครอยู่ลุงถามอะ อะไร
แม่
ตามหาแม่ใช่ไหม ฮะ
แม่
มันร้องเหมือนสัตว์เลยนะครับ ไอ้ไอ้นี่เราคือเรา คุยกับเขาไม่ได้นะครับ
แม่
ตอนนี้ฝนเนี่ยกำลังจะตกลงมา เริ่มหนักขึ้นนะครับทุกคน ลุงคิดว่าลุงจะไปดีกว่าแล้วนะ เพราะว่าไม่น่าอยู่รอด ถ้างั้นลุงไปก่อนนะครับ เขาน่าจะ คือตอนนี้เราจะไม่สนอะไรนะครับ ฝนเนี่ยกำลังตกลงมา หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลุงขอเดิน กลับไปที่กระต๊อบก่อนนะครับ ยังไงก็ให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะ เอาเป็นว่าคอยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพราะว่าลุงไม่สามารถที่จะถ่ายดูได้แล้ว ตอนนี้เนี่ยฝนเนี่ยตกลงมา หนักมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวลุงขอกลับบ้านก่อนนะครับ